ใครผ่านมาแถวพุทธบูชาห้ามพลาดคาเฟ่สไตล์มินิมอล คาเฟ่โฮมี่ที่นี่เลย Tea Bar Cafe บรรยากาศเรียบง่าย เหมือนอยู่บ้านเลย ร่มรื่น รายล้อมไปด้วยต้นไม้ มุมถ่ายรูปคือเพียบ clean สุดๆ กลิ่นดี ชาอร่อย เครื่องดื่มเลิศ และนี่คือ Cold Brew Tea ชาสกัดเย็นออร์แกนิก อร่อยมาก เรากินรสพีชคือรสชาติอะชื่นใจกลมกล่อมหอมกำลังดีเลยค่ะ และทีเด็ดก็คือ Moka Pot Coffee Slow Bar สกัดกาแฟด้วยหม้อ Moka Pot กลิ่นหอมอบอวล ไม่แพ้เครื่องเอสเปรสโซ่เลยนะ มีความเอกลักษณ์แล้วก็โดดเด่นในตัวเอง ทานกับขนมวอฟเฟิลคาราเมล อร่อยเข้ากันสุดๆเลย และห้ามพลาดพิซซ่า โอ้โห เลิศ อิ่มชิลอร่อย จบที่นี่ที่เดียวนั่งสบายๆ ยาวๆเลยค่ะ